สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ นี่ก็มาอยู่กับเจ้าซุปเปอร์เอ็กซ์เหมือนเดิมครับ งานสบายๆครับ ตักดำ รถน่าจะห้าคันครับวันนี้ วิ่งหมูหมูครับ ระยะไม่ถึงกิโล เอออ๋อบักกระป๋องครับ ตักใส่บักกระป๋อง น้อยก็น้อยอีหลีใหญ่ก็ใหญ่อีหลีเจ้าไปเบิ่งดีพี่น้องเอ้ย บักยักษ์กับบักกระป๋อง มาคุณปู มามาปูมา เอา เด็กกล้าแซงเลย ไล่ด่างออกกันหมดเลยพี่น้อง คันนี้เนี่ยมันเดิมดีจริงๆครับ นี่ครับ ลอกก็จะระดับประมาณนี้ครับ เราไม่ได้เอาลึกครับ เอาพอประมาณแล้วก็คืนหน้าเดิมปัดให้ นี่ครับ สบายสบายครับ รถดำก็ เหลือๆครับ วันละสามสิบกว่าเที่ยวครับ รถดำ นี่ ผมให้เที่ยวร้อยห้าสิบเลยนะครับ รถดำเนี่ย ให้แบบจุๆไปเลย เพื่อนๆก็ลองคูณดูครับรายได้ของเขาที่อยู่กับผม ให้เลยเที่ยวร้อยห้าสิบครับ แฟร์ๆไปเลย วันหนึ่งก็ได้สามสิบกว่าเที่ยวครับ สามสิบ สามสาม สามห้า ไม่ขาดสามสิบครับ ถ้าวันไหนมาเช้าหน่อยเบียดเบียดสี่สิบเลย รถสองร้อยแล้วก็ตักดำอย่างนี้เราเอาอยู่ครับ สบายสบาย นี่ผมก็เหลือเช็คเปลี่ยนชุดของเหลวครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนกรองโซล่า แล้วก็เดี๋ยวจะหาเวลาเปลี่ยนชุดไฮดรอลิกครับ ถ่ายไฮดรอลิกเปลี่ยนกรองไฮดรอลิกออก เช็คตรงไหนมันไม่ดี ไล่เช็คครับ คันนี้ก็ถือว่าโอเคครับไส้นงไส้ในสวย จึงเดิมดีครับไม่เคยแกะ เดี๋ยววันไหนว่างๆจะ ล้างเลยรีวิวให้ดูครับ นี่ยังงอมอยู่เลยครับยังไม่ได้มีเวลาได้ล้างเลย ปุงกีนี่ก็เป็นของอริยะแท้ครับ โซอริยะเอลอริยะครับเพิ่งเปลี่ยนมายังไม่ถึงยี่สิบชั่วโมงเลย เอลอริยะตัวนี้ ค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณสักแสนกว่าบาทครับประมาณสักแสนสอง เบิกใหม่อริยะเลยให้ดู nameplate ได้เลย ไม่ใช่เอลเกาหลีครับ ถ้าเอลเกาหลีก็แล้วแต่เกรดครับไม่แพงประมาณสักสี่หมื่นกว่าบาทห้าหมื่น สองร้อยระยะวิ่งแค่นี้รถประมาณนี้เนี่ยถือว่าสบายๆครับ ยังได้จอดครับ ไป นี่ก็จัดโหมดธรรมดาครับเบาๆ ไปเรื่อยๆ สีสันนี่ก็เดิมๆเลยนะครับคันนี้ ติปุงกีหลวมนะครับเดี๋ยวต้องหาเวลาทำครับ มีปุงกีหลวมแล้วก็ชุดบูทโคนครับสลักโคน โคนบูม อ่าคืนหน้าครับ หาหน้าดำๆมาคืนไว้ครับเพื่อ ในการทำนา จะได้ไม่ต้องปรับปรุงดินเยอะครับ เพราะดินข้างล่างมันจะไม่มีแร่ธาตุครับ เป็นดินเหลืองๆ แล้วก็จะพยายามหาดินดำๆมาไว้ครับ แล้วก็ ต้องหาพวก มูลวัวมูลไก่ครับพวกขี้วัวขี้ไก่มาใส่ครับ แล้วก็ไถกลบ อย่างนี้ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งครับเพื่อที่เราจะไม่ได้ ปรุงดินเยอะ นะครับ กวาดกวาดเกลี่ยๆให้ครับ ถึงจะไม่เหลือเยอะก็ให้ยังเหลือไปบ้างครับ หน้าดินเดิม บางคนบอกว่าไม่สำคัญครับแต่ผมว่า มันน่าจะช่วยได้พอสมควรครับ ในการทำแบบนี้ คนเขาบอกทำทำไมเสียเวลาเวลาไปตักดิน ดีกว่าไหมเหลือน้ำมันไว้ตักดินดีกว่าไหม สำหรับผมนะผมมองว่าถ้าถ้าเกิดเราทำดีนะครับคนถ้าเกิดเราทำอย่างนี้แล้วข้าวเจ้านี้สวยครับ อ่ะเจ้าของข้างเนี้ยอย่างนี้นี่ นี่นาข้างๆมันก็สูง ก็ยังเหลือสูงอยู่ มันก็น่า ปีต่อไปนะอาจจะได้งานเพิ่มก็ได้ครับ และอีกอย่างถ้าเกิดตรงนี้ถ้าเกิดข้าวสวยครับ เวลาเกี่ยวมันก็เกี่ยวง่ายครับข้าวสวยๆนาลอกเพราะว่า พวกรากของต้นข้าวจะได้ช่วยยึดเกาะหน้าดินครับรถเราจะได้ไม่หล่มมาก เวลาเกี่ยวเราจะได้เกี่ยวง่ายด้วย อันนี้ลอกเสร็จผมก็เกี่ยวให้เหมือนเดิมครับรับประกันเกี่ยวให้ครับ ก็ ดูหน้างานของผมครับก็จะประมาณนี้ครับที่ทำ รักษาคุณภาพไว้ครับ ต่อไปงานยิ่งหายากครับเราต้องทำให้มีคุณภาพไว้ คนจะได้เรียกใช้เรียกหาต่อไปครับ ถ้าทำดีไม่มีหมดครับงาน สำหรับท่านไหนที่สนใจติดต่องานนะครับก็สามารถติดต่อได้ที่เบอร์เดิมครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ครับ ยินดีรับใช้ยินดีให้บริการครับ หน้างานทุกรูปแบบ ครับเนี่ย จัดไปครับ เอาให้ถูกใจเจ้าของที่ อ่า จบเสร็จอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับก็ ล่ำลาครับ อ่ะนะ เด็กก้ามาพอดีครับรอบครบรอบพอดีครับนะ สิบนาที ครบรอบ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ ขอตัวก่อน บ๊ายบายครับสวัสดีครับ